รถพุ่มพวง เนาะเพิ่นสิ พอดี <laughs> พอรถพุ่มพวงก็เลยซื้อบักพริกนำเพิ่น ซื้อบักพริกเอาไป เมืองนอกนำจักหน่วยบ่หลายดอก สามขีด อืมสวยเลยนะ สงสัยเป็นไม้เป็นต้นๆนั่น ไม้เป็นท่อนๆต้นๆ มานั่ง สวยเลยค่ะ ย่างเขาทางใดทางนี้ติ ลืมถาม ภาษา ภาษาจีนเพิ่นเปิดให้คนเข้าบ่นี่ข้อยคือเข้ามา ว่าเป็นรีสอร์ท สวยมากเลยค่ะ มันก็สิ เปิดสี่โมงแลง แล้วเนาะ สวยมากเลยค่ะ งามงามงาม
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ ขอขอชมก่อนได้ไหมคะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ที่นี่เป็นร้านอาหารเหรอ อย่างสวยค่ะ อย่างสวย ที่ สงสัยจะได้กินข้าวแลงนี่ล่ะแลงข่อย ใช่ค่ะ เต็กขั้ว ทองดีทองดี ที่นี่มีม้ากี่ตัวเป็นว่า เทงโม คาราโอเกะให้ร้องด้วย คาราโอเกะ ทุ่งโล่งริมทะเลสาบ เหมือนเรามาอยู่เมืองนอกเลย ประเทศ อินโดนีเซียหรือมาเลเซียบ่รู้จัก ถามเขาเจ้า กินปูดูเรือบิน มาแล้วก็ต้องกินเลย แต่งตัวประเทศใด อันนี้เป็นของประเทศอะไร อินโดนีเซียบ่ อินโดนีเซีย ประเทศอินโดนีเซีย พญานาค ความเชื่อนะพญานาค อันนั้นก็ คงสิเป็นรีสอร์ทคนนอนบังกะโล คนพัก สวยงามอีหลีอีหลอ แบตเตอรี่ก็จะหมดแล้ว